มาแล้ว
สวัสดีครับ พ้อกับช่องบ่าวยงครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศยามเช้าครับ มื้อนี้เราอยู่ไอ้ อำเภอพรรณานิคมนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้ก็เรามาแต่ เช้านะครับ ออกมา ตอนนี้ก็ เวลา สิบโมงนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศการ เจิมรถนะครับ รับรถเข้าบ้านนะครับ ก็ตามประเพณีบ้านเราเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ตัวนี้เพิ่นก็เป็นลูกค้าเก่านะครับ เตอ <laughs> สำหรับส่วนนี้ค่าเกี่ยวเพิ่นก็ว่าแพงอยู่นะครับ เจ็ดร้อยหาพันสองเพิ่นว่า สตาร์ตอยู่ที่เจ็ดร้อย หน้าโซนนี้ก็สิเป็นคล้ายๆนาทามนะครับ ข้าวงามเพิ่นว่าแถวนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับเด้อ หรือว่ารับชมอยู่ อยากได้รถนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เด้อครับเด้อ บ่ว่าสิอยู่โซนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับ มื้อนี้เราก็มาส่งเป็นรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ นี่ครับ <laughs> บรรยากาศการส่งมอบเนาะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับผม สำหรับผู้ใดสนใจก็คือเก่าแล้วครับผม บ่ว่าสิอยู่โซนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับ ก็ ส่งหมดนะครับ ยกเว้นก็คือเก่านะครับ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ <laughs> อืม นี่นะครับ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็รอชมอีกนะครับ ว่าผมสิไปโซนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าแล้วครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ ก็ฝากคือเก่าแล้วครับ ฝาก ผู้ใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ
เอาละแม่